สวัสดีค่ะกลับมาพบกับจักจั่นจากแคลน We Did It นะคะ วันนี้จันจะมาชวนเพื่อนๆนะคะ พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการจัดเซตทหารเพื่อออกไปล่าน้ำม่วงกันนะคะ เนื่องจากมีคนถามเข้ามาเยอะมากนะ ไม่ว่าจะเป็นการล่าน้ำดำล่าน้ำม่วงหรือว่าล่าถ้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เรามาพูดเรื่องของการล่าน้ำม่วงก่อนละกันเนาะ ล่าน้ำดำเดี๋ยวไว้วันหลังนะจ๊ะ อย่าเพิ่งน้อยใจนะคะ ส่วนของการล่าถ้วยนะคะ เพื่อนๆอาจจะไปดูคลิปเก่าๆก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าจันเคยลงเอาไว้เยอะแล้วเหมือนกันนะ ให้ลอง search หาใน channel เรานี่แหละนะคะ จะเป็นคลิปที่ชื่อประมาณว่าแบบ ปล้นบนโล่ไททันอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่า จริงๆแล้วเวลาที่เราออกไปล่าถ้วยเราไม่ได้สนใจนะคะ ว่าทรัพยากรของเขามากน้อยแค่ไหนนะ แต่ว่า เราจะเน้นว่าเราจะตีเขายังไงให้ได้3ดาวมากกว่านะคะ อันนี้ก็ จันเคยทำคลิปไปเยอะแล้วลองย้อนๆดูก่อนละกันนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดู จันจะลองไปปล้นให้ดูนะคะ แล้วก็ลองใช้เซตที่แบบมันไม่เปลืองน้ำม่วงนะคะ ไปดูที่บ้านเล็กของจันกันเลยดีกว่าเนาะ เอาละค่ะ มาที่บ้านเล็กของจันกันแล้วนะคะ ทีนี้จันอยากจะบอกว่าเวลาที่เราจะจัดเซตทหารไม่ว่าจะไปปล้นอะไรก็ตามนะคะ เพื่อนๆเข้ามาที่หัวข้อ Quick Train จะดีที่สุดนะ มันจะสามารถเช็คได้นะคะว่าในแต่ละรอบที่เราสร้างทหารไป เราใช้น้ำม่วงเท่าไหร่ ใช้น้ำดำเท่าไหร่ในการสร้างทหารไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะสะสมน้ำม่วงเพื่อเอาไปอัพอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เราก็ต้องพยายามที่จะ save น้ำม่วงเก็บไว้ถูกไหมคะ อย่าไปใช้เยอะ ดังนั้นเราต้องพยายามสร้างทหารที่มันไม่เปลืองน้ำม่วงมากนะ อย่างเช่นเซต Army 3นะคะ เซตสุดท้ายเลยที่จันตั้งเอาไว้ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น บาบา108ตัวนะคะ ระเบิด6ตัว แล้วก็ธนู100ตัว ซึ่งจริงๆแล้วเพื่อนๆปรับเปลี่ยนได้นะคะ จริงๆจันสร้างผิดแหละนะ เดี๋ยวจันจะลดจำนวนของบาบาลงนะคะ จันว่าบาบาสัก90ตัวก็พอนะ แล้วก็ที่เหลือ ก็อาจจะเป็นธนูไปเลยก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะแบบ เสริมเป็นกอบลินมาสัก20ตัวก็ได้นะคะ เดี๋ยวลองแทรกเข้าไปดู ได้18ตัวเอาสัก20ตัวนะคะ โอเค เราก็เซฟเก็บไว้นะคะ ตัวนี้ก็คือจะใช้น้ำม่วงนะคะ อยู่ประมาณ 140,000 150,000 นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ใช้น้ำดำ300กว่าเท่านั้นเองก็ค่อนข้างที่จะประหยัดทรัพยากรนะคะ แต่ว่า เวลาที่เราใช้เซตทหารแบบเนี้ย นั่นหมายความว่าคุณไม่แคร์ถ้วยนะ เพราะว่า มันไปตีด้วยทหารเซตแบบเนี้ย โอกาสที่จะได้ถ้วยยากมากนะคะ โอกาสที่จะได้ดาวติดมือกลับมาเนี่ยแทบไม่มีเลยนะ ก็จะเน้นแบบ เน้นน้ำม่วงอย่างเดียวเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปตีจากเซตทหารที่จันสร้างทิ้งเอาไว้นะคะ จะเป็นบาบา80ตัวนะคะ แล้วก็ ธนูอีกประมาณ120ตัวนะคะ เอาละค่ะหลังจากที่ทหารเต็มเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจันจะพามาทดลองออกปล้นดูนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ เวลาที่เราจะมาออกปล้นด้วยสูตรนี้เนี่ย นอกจากจะต้องทำใจแล้วว่าเราคงจะแบบไม่ได้ถ้วยติดมือกลับบ้านแน่นอน <laughs> เราก็ต้องเลือกแบบบ้านให้ถูกต้องด้วยนะคะ เพราะว่าทหารที่เราเอามาเนี่ยมันเป็นตัวที่แบบว่า แทบจะ ไม่มีความแข็งแรงใดๆทั้งสิ้นเลยนะ คือแบบว่าอ่อนแอสุดๆ เลือดน้อยสุดๆนะคะ ดังนั้น เราจะเอาเข้าไปประทะตรงๆคงไม่ได้นะคะ นี่แหละแบบบ้านแบบนี้แหละนะคะ ที่เราจะต้องเลือกนะคะ นั่นก็คือเราจะต้องดูเลือกที่เป็นเมืองร้างนะคะ อันดับแรกเลยดูเลยเขาไม่มีโล่นะคะ อันนี้สันนิษฐานได้ว่าอาจจะเป็นเมืองร้าง แต่อย่าเพิ่งแน่ใจนะคะ ลงมาดูรายละเอียดลึกกว่านั้นนะคะ มาดูว่า X-Bow ของเขามีลูกหรือเปล่านะคะ อันนี้คือ X-Bow ไม่มีลูกนะคะ โอเค อันนี้น่าจะเป็นเมืองร้างแน่นอนนะคะ แล้วก็ลงมาดูนะคะ นี่ในพวกถังขุดต่างๆนะคะ สังเกตดูนะ ใน ที่ขุดทองนะคะ ถาดเนี่ยจะต้องมีทองเต็มทั้งถาดซ้ายและถาดขวานะ ทั้งสองถาดเลยนะคะ ส่วนเวลาในการลงทหารนะคะ คือ อย่าผีผามลงนะ ลงบาบาลงไปก่อนนะคะ สัก 4-5 ตัวนะคะ แล้วก็ตามด้วยธนูนะคะ ลงบาบาลงไปตามด้วยธนูนะคะ ตรงนี้มันไม่ดีอย่างหนึ่งคือมันมีคิงอยู่นะคะทำให้ทหารของเราต้องเสียเวลาไปฆ่าคิง ซึ่งเราอาจจะข้ามไปก่อน เดี๋ยวค่อยเอาคิงควีนเรามาตบเอาทีหลังนะคะ เนี่ยก็เหมือนเดิมนะคะ คือลงบาบาลงไปสัก 2-3 ตัวนะคะ ไปเป็นตัวล่อ ไปเป็นตัวแทงให้ธนู เนื่องจากว่าบาบามีเลือดเยอะกว่าธนูนั่นเองนะคะ เซตนี้จันจะลองใช้ธนูกับบาบาก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเซตหน้าจันจะลองตัดบาบาออกไปนะคะ ลองเปลี่ยนเป็นกอบลินดูนะคะ เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะ เอากอบลินมาแบบดีกว่าไหมพี่นะ เพราะว่ากอบลินมันขุดเร็วนะคะ ถ้าเกิดว่าเวลาที่มันไปเจอพวกถังทรัพยากรแบบเนี้ย มันจะขุดเร็วขึ้นนะคะ ก็โอเคไม่มีปัญหา เดี๋ยวรอบแรกเราใช้ธนูบาบาดูนะคะ แล้วก็รอบที่2เป็นธนูกับกอบลินนะคะ รอบที่3 mix กันเลยนะ ทั้งธนูบาบากอบลินเลย เดี๋ยวมาลองดูว่าเซตไหนที่มันจะแบบได้ประสิทธิภาพประสิทธิผลดีที่สุดละกันนะคะ โอ้โห แบบเขาเล่นไม่เอาถังทอเอ้ยไม่เอาถัง ไม่เอาที่ขุดน้ำดำไว้ข้างนอกเลยนะ เราก็เลยไม่ได้น้ำดำเลย น้ำดำของเขาอยู่ตรงกลางหมดเลยนะคะ โอเคไม่เป็นไร ตรงนี้ควีนอาจจะเข้าไปยิงได้นะคะ เดี๋ยวเราเอาคิงลงตรงนี้นะคะ เอาคิงลงไปสู้นิดนึงนะคะ ลงยา healing spell ช่วยนิดนึงนะคะ ตรงนี้ลงควีนนะคะ ลงป้าควีนไปนะคะ โอเคไม่เป็นไร King Queen ตายไม่เป็นไรนะคะ เราแบบเน้นเก็บทรัพยากรไปนะคะ โอเค ออกเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าเราสร้างธนูบาบามาเนี่ย ใช้ไม่หมดด้วยซ้ำนะ คือถ้าใช้หมดจะใช้แค่ประมาณเท่าไหร่นะ เมื่อกี้ที่เราดูกัน 140,000 150,000 เองเนาะ แล้วเราก็ได้น้ำม่วงมา 350,000 อย่างเงี้ย คือกำไร ปาไป 200,000 เลยนะคะ แล้วก็ได้น้ำดำติดไม้ติดมือกลับมาด้วยนิดหน่อยนะคะ ก็ยังดีนะ ถือว่าโอเคนะคะ ตอนแรกจันตั้งใจว่าจะใช้เป็น ธนูกับกอบลินล้วนๆไปเลย <laughs> คือใช้แค่2อย่างนะคะ แต่ว่าบังเอิญรอบที่แล้วเนี่ย เราไม่ได้ใช้บาบาไป 16 ตัวเนาะ มันก็มีบาบาติดมาด้วยนิดหน่อย โอเคหยวนๆกันไปละกันนะคะ ทีนี้ น้ำยานะคะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเมื่อกี้จันใช้น้ำยาไปขวดหนึ่ง จันตั้งใจที่จะไม่สร้างเพิ่มนะคะ เพราะว่าเคยมีสมมุติฐานที่ได้ทราบมาว่าถ้าเกิดว่าเราเอาน้ำยาไปไม่ครบเนี่ย เราจะมีโอกาสที่จะเจอบ้านที่เป็นบ้านร้างง่ายมากขึ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวลองไป ดูนะคะว่ามันจริงหรือเปล่านะคะ โอเค ลุยเลย เหมือนเดิมนะคะ เราต้องพยายามหาบ้านที่เขาเป็นบ้านร้างนะ อันนี้คือแบบ ถึงแม้ว่าพวกที่ขุดทองขุดน้ำม่วงมันจะอยู่รอบนอกก็ตามนะคะ แต่ว่า สังเกตดูแล้วนะคะ ในถังเองมันก็แบบเปล่งเลยอะดูดิ สีม่วงเปล่งแน่นถังเลยนะคะ แล้วก็ Expo ก็แบบมีลูกกระสุนด้วยแบบนี้ไม่น่าใช่บ้านร้างจริงๆนะคะ ดังนั้นก็ปล่อยผ่านไปนะคะ โอ้โห ทำไมเวลาเอาทหารเซต จัดใหญ่ไฟกระพริบมาไม่ค่อยเจอเนาะ ไอเมืองแบบ ล้นๆแบบเนี้ยนะคะ ทีนี้มาพูดถึงเคสนี้นะคะ คือถึงแม้ว่าที่ขุดทองขุดน้ำม่วงมันจะอยู่ข้างนอกก็ตาม แล้วมันก็ดูแบบเปล่งๆเหมือนจะน่าปล้นนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ที่ขุดของเขาอะมีเลเวลน้อยนะคะ ตัวนี้จันไม่แน่ใจว่าเลเวลอะไรอะแต่ว่าคือมันยังไม่ใช่เลเวล max ของบ้าน9นะคะ ดังนั้น เขาก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอะมี capacity ในการเก็บทรัพยากรเอาไว้ได้น้อยกว่าไอ้แบบที่ขุดที่มันเลเวลสูงๆนะคะ ดังนั้นเมื่อเขาเก็บได้น้อยอ่ะเราก็ปล้นได้น้อยนะคะ เดี๋ยวย้อนไปนิดนึง เริ่มต้นหาใหม่ <laughs> คือจะบอกอย่างนี้นะคะว่า เวลาที่เราไปปล้นเนี่ย เราจะเห็นทรัพยากรของคู่ต่อสู้เนี่ย จากในถังของเขาเนี่ยวัดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ วัดเป็นเปอร์เซ็นต์ว่า ใครจะมองเห็นกันมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับ town hall ของเราด้วยนะ ถ้าเราไปตีคนที่ town hall สูงกว่าเรา อย่างเช่นจันเป็นบ้าน9อย่างเงี้ย ถ้าเราไปตีบ้าน10บ้าน11เราจะมองเห็นทรัพยากรของเขาอะด้วยเปอร์เซ็นต์ที่มากขึ้นนะคะ สมมุตินะ สมมุติว่า 50% ถ้าเกิดว่าเป็น อุ๊ย บ้านนี้น่าปล้นอะเดี๋ยวนะ ดูก่อน <laughs> ดูให้ชัวร์ก่อน ก็อยู่ในนี้นะ อยู่ในนี้ แต่เหมือนมีคนเล็มไปแล้วอะ แต่ว่าในถังก็โล่งนะ เอาไงดี ติ๊กตอก ติ๊กตอก ลองหาไปก่อนละกันนะคะ จะได้คุยต่อ ทีนี้เวลาถ้าเราไปปล้นคนที่ town hall น้อยกว่านะคะ ถึงเขาจะมีล้นแบบปริเลยนะ เราก็จะมองเห็นเปอร์เซ็นต์น้อยลงนะคะ ดังนั้นจันถึงบอกเสมอว่าอย่าเพิ่งขึ้นรีบขึ้นบ้านนะคะ แบบทำไมบางคนถึงบ่นว่าโหพี่ทำไมพอผมขึ้นบ้านมาแล้วมันหาปล้นยากจังเลยนะคะ ก็ด้วยเหตุนี้แหละ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันจะลดลงนะคะ เวลาที่เราจะมองเห็นทรัพย์สินของใคร ตัวเปอร์เซ็นต์ตรงนั้นนะคะ ที่ว่า town hall ไหนตี town hall ไหนแล้วมันจะได้กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย อันนั้น มันจะวัดที่ถังนะ ถังไอตัวพวกเนี้ยนะ ถังเก็บนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในที่ขุดอะนะคะ อยู่ในที่ขุดพวกนี้นะ ที่ขุดพวกเนี้ย เราจะเก็บจากที่ขุดของเขาได้ 50% นะคะ ไม่ว่าจะ town hall อะไรก็ตามนะ เราจะได้ 50% ของสิ่งที่เขามีที่เขาขุดค้างเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงไหม เดี๋ยวจันกลับไปอธิบายที่บ้านตัวเองแป๊บนึง อย่างเช่น ที่ขุดทองอันนี้เป็นเลเวล 12 นะคะ เราเข้าไปดูในข้อมูลของเขาเนี่ย เขาจะบอกเอาไว้นะคะว่าแบบcapacity หรือว่าความจุเนี่ย มันจะได้หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสน มันจะได้ 200,000 นี่คือเต็มที่ ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าจันไม่ได้เข้ามาเก็บทรัพยากรเลยหลายๆวันนะคะ ตัวทองตัวนี้มันก็จะแน่นอยู่ 200,000 หมายความว่า สมมุติว่าจันไม่ได้เข้ามาเลย 7 วัน มันเต็มละ 200,000 คนที่เขามาปล้นจันเขาเอาแค่ธนูมาเล็มๆเนี่ย เขาก็จะเก็บได้ต่อ1อันเนี่ย 100,000 เลยนะ นะคะ ก็คือหมายความว่า เขาจะได้ครึ่งหนึ่งเลยจากสิ่งที่เรามีค้างอยู่ในที่ขุด ดังนั้นจันถึงบอกว่าเวลาที่เราจะไปหาบ้านร้าง แล้วเราจะไปเล็มพวกที่ขุดของเขาอะเราต้องดูที่ขุดซึ่งมันแบบเลเวลสูงๆด้วยนะ ถ้าเกิดมันเลเวลน้อยๆ มันเก็บ ทรัพยากรไว้ได้น้อยอะถึงเราจะไปเล็ม เราก็ได้น้อยอยู่ดีนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ไม่เจอเลยเมืองร้างอะ <laughs> ไหนบอกว่า เอ้ย อันนี้น่าสนใจ อันนี้น่าสนใจนะคะ 300,000 น่ะ คือ Expo เขามีลูกอยู่นะคะ แสดงว่าไม่ได้เป็นเมืองร้างหรอกนะ แล้วก็เขามีโล่ด้วยนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะแค่ไม่ได้เข้ามาหลายวันนะคะ ลองดูแล้วกันนะคะ เดี๋ยวอาจารย์เอาบาบาเก็บตามบ้านช่างตามมุมก่อนนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้น เดี๋ยวช่วงเราลงทหารไปทหารเราจะไปมัวสนใจกับ พวกบ้านช่างนะคะ เมื่อเราไม่มีบาบามาเป็นตัวแท้งจันจะลงธนูลงไปนะคะ แล้วก็เอากอบลินไปเก็บนะ มันจะสวนทางกันนะคะ คือถ้าเกิดว่าเป็นบาบาเราลงบาบาก่อนใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดเราไปกับกอบลินเนี่ย เราลงกอบลินก่อนนะคะ เข้าใจคอนเซปต์เนาะ ลงธนูก่อนเพื่อเป็นตัวล่อนะคะ แล้วก็ลงกอบลินนะคะ กอบลินก็ไม่ต้องลงเยอะนะ เพราะว่า mortar ลงทีนึงก็แบบ ตายสลายตัว <laughs> หายกลายเป็นอากาศธาตุนะคะ ก็อย่าไปลงเยอะมากนะ เอาธนูเล็มไกลๆ แล้วก็กอบลินเก็บเอานะคะ สงสัยอันนี้จะแบบไม่ค่อยได้อะไรนะเนี่ย น่าจะ เพราะมันไม่ใช่บ้านร้างแท้ๆนะจันว่า ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ถือว่าเป็นบทเรียนสอนใจนะจ๊ะยู นะคะ เนี่ยก็เอากอบลินเก็บนะคะ เอาธนูล้อมๆ แล้วก็เอากอบลินไปจุ่มๆนิดหน่อยนะคะ คือจันว่าน้องๆอ่ะ จะตีด้วยสูตรนี้เก่งกว่าจันอีก เพราะว่าจัน ไม่ค่อยได้ใช้สูตรนี้นะคะ เดี๋ยวจันหาถังน้ำดำก่อน เผื่อเราจะได้น้ำดำติดไม้ติดมือ โห อยู่ลึกอะนะ ที่ขุดน้ำดำอยู่ลึก โอเค ไม่เป็นไร กดออกเลยแล้วกันนะคะ จะได้ไม่เปลืองทรัพยากร ก็เนี่ย คือใช้ทหารแค่นี้เองนะ นิดหน่อยเอง อย่างละนิดอย่างละหน่อย <laughs> คือแบบบาบา8ตัว ธนู 48 ตัว แล้วก็กอบลิน 44 ตัวเองเนี่ย แต่ว่าก็ได้ทองมา 250,000 อะไรเงี้ย ก็ถือว่าแบบก็เป็นกำไรนะคะ แล้วก็ ทหารแค่นี้คงไม่ถึงแสนหรอกนะ แต่ว่าได้น้ำม่วงมา 120,000 เงี้ย ก็ถือว่าโอเค แล้วแถมยังได้น้ำดำมาอีก 900 นะจ๊ะ ไม่ต้องไปเจาะไปเจอใดๆทั้งสิ้นนะคะ เราเจอเหยื่ออีกรายแล้วนะคะ คือจริงๆจันจะบอกว่าเซตเนี้ยจันไม่ค่อยได้ใช้นะ ตั้งแต่ตอนที่อยู่บ้าน7บ้าน8ก็ไม่ได้ใช้เลยนะคะ เพราะว่าจันเป็นสายบู๊แบบประเภท เอาแบบ ชอบแบบเข้าเจาะจนหมดทั้งเมืองมากกว่า ก็จะใช้เป็นพวก ยักษ์ 12 ถึง 14 ตัวนะคะ แล้วก็จะมีแบบ นางฟ้าฮิวให้สัก 1 ถึง 2 ตัวนะคะ แล้วก็ จะ ที่เหลือก็จะเป็นพ่อมดสัก 12 ตัวนะคะ แล้วก็ ธนูบาบา หรือว่าธนูกอบลินอีกอย่างละประมาณสัก 30-40 ตัวอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นเซตประมาณนั้นมากกว่านะ อันนี้มันอยู่ใกล้ๆถังน้ำดำนะคะ เดี๋ยวจันจะ ปล่อยคิงควีนไปช่วยด้วยนิดนึง เผื่อจะได้น้ำดำตรงนี้ ได้ไหมล่ะ ได้ไหมล่ะ นะ เอ้ย คิงจะตาย ป้าควีนยิงให้หนูหน่อย ขอน้ำดำหน่อยจ้า นั่น ป้าควีนน่ารักมาก คิงก็น่ารักนะคะ คิงเดินมาตรงนี้ให้ เดี๋ยวจันจะปล่อยอาหารให้หมดเลยนะคะ เนื่องจากว่าจันสร้าง คือจริงๆมันไม่จำเป็นแล้วล่ะนะ แต่ว่าเนื่องจากว่าจันสร้างเป็นเซตกอบลินเอาไว้นะคะ ก็คิดว่าจะเอากอบลินเนี่ย ไปลองเจาะๆดูนะคะ จะลองแบบใช้กอบลินล้วนนะ ไม่รู้ว่าจะแบบ ดีงามสยามประเทศหรือเปล่านะ โอเค ธนูเข้าไปเอาน้ำดำตรงนี้ให้หน่อยลูก มา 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 ปล่อยให้หมดนะคะ เซตนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเซตหน้าเราอยากจะใช้เป็น กอบลินล้วนนะคะ โอเค เพียงพอแล้วล่ะนะ โห ได้ดาวด้วยไม่น่าเชื่อ เห็นไหมล่ะ ใช้แค่ธนูบาบานะจ๊ะ ยังได้น้ำดำมา 1,200 ไม่ธรรมดานะจ๊ะโย เอาละค่ะ รอบสุดท้ายเรามาลองทำอะไรเกรียนๆกันดูบ้างนะ คือ จันไม่ได้เอา ทหารตัวอื่นมาเลย นอกจากกอบลินนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ <laughs> ไม่มีน้ำยาช่วยด้วยอีกต่างหากนะ แต่ว่า เดี๋ยวนะ คือเราอยากได้น้ำม่วง ดังนั้นเราเข้าทางนี้ดีกว่านะคะ โห แต่มีป้อมระเบิดอะ ตาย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  ถ้าไม่รอดนี่แบบว่า ฝากลูกเมียข้าด้วย นะคะ โอ้ย เรามี เดี๋ยวนะ เรามีไอ้นี่มาตัวหนึ่ง เรามีเป็กก้ามาตัวหนึ่งนะคะ ให้ป้าเป็ก ไปช่วยเป็นตัวแทงนิดนึง แล้วที่เหลือเราปล่อยเลย ปล่อยเลย ปล่อยเลยนะคะ ปล่อยเลย ยาวไป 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 ไปเลยลูก ไปเลย ไปเลย ตัวนี้มาเจาะนี้นิดนึง ปล่อยรัวๆเลยนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องใช้ skill ไม่ต้องใช้ความสามารถใดทั้งสิ้น ปล่อยอย่างเดียว ปล่อยอย่างเดียว เดี๋ยวมาค่อยดูกันนะคะ ว่าจะได้แบบ น้ำม่วงติดมือกลับมามากน้อยแค่ไหนนะ เอาลืมข้างนอกด้วยนิดนึง ลืมข้างนอก ปล่อยข้างในเมามันไปหน่อย ลืมข้างนอก ลืมข้างนอก เดี๋ยวนะ ยังไม่หมด เอาตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ปล่อยหน่อยนึงนะคะ ช่วยกันเจาะลูก ช่วยกันเจาะ ดีว่าตรงนี้ไม่มีมอต้านะ ไปเลย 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 เอาน้ำดำนิดนึงนะคะ จริงๆ ถ้าเกิดว่าเรามียา healing spell มา น่าจะช่วยให้เขาเก็บได้เยอะกว่านี้เนาะ นี่ไงล่ะ ผลงานของกอบลินนะคะ กอบลินล้วนๆนะ ได้น้ำม่วงมาตั้ง 300,000 นะคะ โอ้โห ไม่ธรรมดานะคะ เย้ เอาละค่ะ จันเชื่อว่าสูตรนี้น้องๆคงทราบกันอยู่แล้วแหละนะ แต่ว่าก็ ให้ดูเปรียบเทียบละกัน ระหว่างใช้ธนูกับบาบาคู่กัน หรือว่าเป็นธนูบาบา แล้วก็กอบลินนะคะ เป็น3สหายนะคะ ว่า ระหว่างแค่2เกลอกับ3สหาย อันไหนมันดีกว่ากันนะคะ หรือว่าเป็นกอบลินล้วนๆไปตัวเดียวหัวหายหรือเปล่านะคะ ก็ให้เพื่อนๆคอมเมนต์บอกกันมาละกันนะคะ ระหว่างชุด2เกลอคือมีธนูกับบาบา หรือว่าชุด3สหายนะคะ ก็คือธนูบาบากอบลินนะคะ เพื่อนๆชอบเซตไหนมากกว่ากัน คอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้จันด้วยนะคะ อยากดูคลิปแบบไหนเขียนบอกกันไว้ใต้คลิปนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่แวะมารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ